เรียนอาจารย์วิรัตนาทิพเวชกลุ่มของดิฉันนำเสนอเรื่องพยานหลักฐานของศาล โดยมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 10 คน 1. นายรณวิทย์ อินทองแก้ว รหัสนิสิต 611081339 2. นางสาวรุตวีหอยหนู รหัสนิสิต 611081359 3. นางสาววณิชยาช่วยเทศ รหัสนิสิต 611081368 4. นางสาวสมิตาทองธนู รหัสนิสิต 611081422 5. นางสาวสุทธิรัตน์ ขุนรองชู รหัสนิสิต 611081446 6. นางสาวโสภิการังสิมันตุชาติ รหัสนิสิต 611081464 7. นางสาวอนามิกาทิ้งผอม รหัสนิสิต 611081477 8. นางสาวอัญมณีขาวมาก รหัสนิสิต 611081513 9. นางสาวอินทิพรรักจันทร์ รหัสนิสิต 611081532 และดิฉัน นางสาวสุวนันท์ตำรุง รหัสนิสิต 611081459 ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องนัดพวกเธอสองคนเนี่ยมากะทันหัน คือเราอะอยากคุยเรื่องงานวิชาพยานที่อาจารย์มอบหมายให้อะว่าพวกเธออะทำกันถึงไหนแล้ว
อ๋อ เรื่องพยานหลักฐานของศาลน่ะเหรอ จากที่เราได้ศึกษา ประวัติความเป็นมา แนวคิด ทฤษฎีเกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีอาญา และมาตรการทางกฎหมายเกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีอาญา เราเข้าใจว่าในระบบการค้นหาความจริงหรือข้อเท็จจริงโดยศาลนั้น ศาลจะต้องอาศัยพยานหลักฐานเป็นเครื่องชี้ขาดข้อเท็จจริง เพื่อนำไปสู่การหาความจริง พยานหลักฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงของศาล เมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นพยานหลักฐานจึงเปรียบเสมือนกุญแจที่ช่วยคลี่คลายความจริงเพื่อนำไปสู่ความยุติธรรมในขั้นต่อไป เนื่องจากเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันถึงความผิดหรือความบริสุทธิ์ของบุคคลว่าได้มีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ได้กล่าวอ้างหรือถูกกล่าวอ้างหรือไม่ และจากที่เราศึกษา อาจแบ่งพยานหลักฐานออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ พยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ และพยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งพยานหลักฐานแต่ละประเภทย่อมมีความสำคัญและวิธีการนำสืบที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราจึงคิดว่าต้องมีกฎหมายพยานหลักฐาน ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้ในการรับฟังพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนพิจารณาคดีของศาลมาเป็นกฎเกณฑ์ในการรับฟังและนำสืบพยานหลักฐานนะ ส่วนเราที่ได้ศึกษามาตรการกฎหมาย เราก็พบว่ามันมีปัญหาอยู่2ประเด็นนะสำหรับเรา ประเด็นแรกก็คือ เกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 122/1 และอีกประเด็นเกี่ยวกับปัญหาการรับฟังคำสารภาพในชั้นจับกุมหรือชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 84 วรรค 4
อ้าว แต่ละปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างไรหรอ
จากที่เราศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 226/1 เป็นบทต้องห้ามรับฟังพยานหลักฐานในคดีอาญาที่ไม่ต้องห้ามรับฟังโดยเด็ดขาด เนื่องจากยังมีข้อยกเว้นให้สามารถรับฟังได้ โดยมาตรา 226/1 เป็นบทตัดพยานหลักฐานที่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยมิชอบ หรือได้มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้น หรือได้มาโดยมิชอบที่มีข้อยกเว้นให้ศาลสามารถใช้ดุลพินิจรับฟังได้ ถึงแม้ว่าอาจจะกระทบถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนบ้าง แต่หากเป็นการรับฟังนั้นเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความสะดวก ความยุติธรรมทางอาญามากกว่า ศาลก็อาจรับฟังพยานหลักฐานชิ้นนั้น เราเลยเห็นว่าหลักการของมาตรานี้มุ่งเน้นไปที่การแสวงหาหลักฐานพยาน เพื่อได้ทราบข้อเท็จจริง และนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษ มากยิ่งกว่าการมุ่งคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน จากการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐไงล่ะ ส่วนประเด็นที่2 เป็นปัญหาเกี่ยวกับการห้ามรับฟังคำรับสารภาพในชั้นจับกุม หรือชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 84 วรรค 4 โดยคำให้การรับสารภาพในชั้นจับกุม หรือชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับนี้ กฎหมายห้ามรับฟังเป็นพยานหลักฐานโดยเด็ดขาด โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น โดยถ้อยคำที่ห้ามมิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐาน ก็หมายถึงเฉพาะถ้อยคำที่เป็นคำรับสารภาพว่าตนได้กระทำความผิดเท่านั้น ส่วนคำให้การปฏิเสธว่าตนไม่ได้กระทำความผิด คำให้การภาคปฏิเสธ หรือคำให้การซัดทอดผู้ร่วมกระทำความผิดคนอื่น มิใช่คำรับสารภาพว่าตนได้กระทำความผิด แต่กฎหมายถือเป็นถ้อยคำอื่น ดังนั้น การต้องห้ามรับฟังคำสารภาพในชั้นจับกุมโดยเคร่งครัดเช่นนี้ อาจทำให้ในบางกรณีที่แม้ว่าจำเลยได้รับสารภาพด้วยความสมัครใจ ต้องถูกตัดออกไป ไม่สามารถนำมาเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ ซึ่งคำรับสารภาพถือเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ ในกรณีที่จำเลยให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวน หรือชั้นพิจารณา อีกทั้งเพื่อพิจารณาถึงบทบัญญัติมาตรา 84 วรรค 4 บทบัญญัติได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมใหม่ในปีพ.ศ.
2557 ซึ่งแต่เดิมก่อนแก้ไขกฎหมายในส่วนนี้ การรับฟังถ้อยคำผู้ถูกจับในชั้นจับกุมนั้น ไม่ว่าจะให้การว่าอย่างไร แม้จะเป็นคำให้การรับสารภาพก็สามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ เว้นแต่ว่าถ้อยคำนั้นจะเกิดขึ้นโดยไม่ชอบตามมาตรา 226 เช่น ถูกจูงใจหรือหลอกลวงให้รับสารภาพ พยานหลักฐานนี้ก็จะรับฟังไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นเรามาช่วยคิดกันดีกว่าว่าสภาพปัญหาและมาตรการทางกฎหมายเนี่ยจะมีทางแก้ไขกันยังไงบ้าง
จากปัญหาแรกเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาเนื่องจากการกระทำโดยไม่ชอบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/1 เราเห็นว่าควรมีการแก้ไขกฎหมายมาตรานี้ให้มีผลเป็นการต้องห้ามรับฟังอย่างเด็ดขาดด้วยเหตุผล เนื่องจากพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบตามมาตรา 226/1 นั้นศาลสามารถใช้ดุลพินิจในการรับฟังได้ ซึ่งการยอมให้รับฟังเช่นนี้อาจกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้น อันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลักนิติรัฐ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่รัฐและคู่ความแสวงหาพยานหลักฐานได้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นเรามองว่าไม่ว่าจะเป็นพยานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบหรือได้มาโดยชอบต่างก็เป็นพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกัน จึงควรมีผลต้องห้ามรับฟังเช่นเดียวกัน โดยส่งเสริมการใช้บทตัดพยานหลักฐานตามมาตรา 226 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราเป็นบทหลักในการห้ามรับฟังพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบ เนื่องจากการรับฟังพยานที่ได้จากการกระทำโดยชอบหรือความสุจริตจะยิ่งสร้างมาตรฐานในการแสวงหาหลักฐานที่สูงขึ้นนะ
ส่วนเราอะเห็นว่าปัญหาเกี่ยวกับการต้องห้ามรับฟังคำรับสารภาพในชั้นจับกุมและชั้นรับมอบตัวผู้ถูกจับกุมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 84 วรรค 4 เราอะเห็นว่าควรมีการแก้ไขบทบัญญัติมาตรา 84 วรรค 4 ที่ต้องห้ามรับฟังคำให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมทุกกรณี เป็นสามารถรับฟังถ้อยคำรับสารภาพของผู้ถูกจับกุมในชั้นถูกจับกุมได้ หากมีการแจ้งว่ามีสิทธิโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 83 วรรค 2 หรือมาตรา 84 วรรค 1 และผู้ถูกจับกุมได้ให้การรับสารภาพด้วยความเต็มใจ ไม่ถูกขู่เข็ญ ไม่ถูกจูงใจ หรือถูกหลอกลวง เนื่องจากคำรับสารภาพเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ถึงความผิดของจำเลยได้ และ เป็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี อย่างไรก็ตามเนี่ยการรับสารภาพของผู้ต้องหาในชั้นจับกุมควรจะกระทำต่อหน้าบุคคลที่ 3 ที่ไม่ใช่เจ้าพนักงานผู้จับหรือต่อหน้าผู้ต้องหาคนอื่นในคดีเดียวกัน เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกรณีที่อาจมีข้อโต้แย้งในภายหลังว่าได้มีการรับสารภาพด้วยความสมัครใจหรือไม่ การมีข้อยืดหยุ่นให้สามารถรับฟังคำรับสารภาพในชั้นจับกุมเนี่ยโดยมีเงื่อนไขเช่นนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีต่อศาลในกรณีที่จำเลยเนี่ยได้ให้การรับสารภาพไปโดยที่รู้ถึงสิทธิของตนตามกฎหมายและด้วยความสมัครใจ สามารถเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความผิดของจำเลยในชั้นพิจารณาได้ดีกว่าการตัดพยานหลักฐานนี้ทิ้งไปโดยสิ้นเชิงนั่นเอง
อืม เราก็เห็นด้วยกับความคิดของพวกเธอสองคนนะ
โอเค งั้นเราเอาเนื้อหากันตามนี้เนาะ ยังไงก็เราต้องขอขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนมากนะที่อุตส่าห์มาช่วยคิดงานนี้ให้มันเสร็จไปได้ด้วยดี ขอบคุณจริงๆนะพวกเธอ
Now I wanna do it up, so bad. Party it up, so bad. Spend it up, so bad. So the whole world knows my love for you.